สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bright D Nanonioh และเราก็มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ของ สิบ อันดับ Red Dragon Archfiend ที่แข็งแกร่งที่สุดที่จัดโดยความคิดเห็นของผมนะครับ ขอย้อนดูก่อนว่าอันดับที่ สิบ จนถึงอันดับที่ สอง เรามีอะไรบ้าง อันดับที่ สิบ Red Nova Dragon นะครับเนี่ยเปิดประเดิมด้วยตัว Red Nova Dragon ต่อมาเป็น Majestic Red Dragon เอฟเฟกต์เขารุนแรงมาก Red Dragon Archfiend Assault Mode อันนี้จะต่างจาก Stardust นิดนึง คือ Stardust Assault Mode ผมจัดให้เขาอยู่อันดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเป็น Red Dragon Archfiend นี่เขาอยู่อันดับที่ แปด นะครับ อันดับที่ เจ็ด Hot Red Dragon Archfiend Bane ทุกคนน่าจะเข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมถึงสำคัญเขาเรียกว่าไงอ่ะ ผมจัดให้เขาเก่งไม่เท่ากับตัวเบนนะครับ เอ้ยขอโทษ เก่งไม่เท่ากับตัว Abyss ครับผม อันดับที่ หก แก่นแท้ของการอัญเชิญแบบ Resonator Red Rising Dragon อันดับที่ ห้า Tyrant Red Dragon Archfiend การทำลายไม่เลือกหน้า อันดับที่ สี่ Scarlight Red Dragon Archfiend การอัญเชิญ Synchro step ที่ หนึ่ง ที่แผดเผาทุกสิ่งทุกอย่าง อันดับที่ สาม Hot Red Dragon Archfiend Abyss ความสามารถในการ negate ของเขานั้นเป็น Quick Effect ที่แข็งแกร่งมาก ๆ เลยจริง ๆ แต่ว่าอันดับที่ สอง Red Supernova Dragon ไม่ต้องง้อใคร ผมปกป้องตัวเองได้ และผมจะพาพวกเขาไปด้วย สุดท้ายนะครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อันดับที่ หนึ่ง Hot Red Dragon Archfiend King Calamity โอ้โห ชื่อมันจะอลังการขนาดไหนเนี่ย Hot Red Dragon Archfiend King Calamity นะครับ เป็นมังกร Synchro ธาตุมืดเลเวล สิบสอง พลังโจมตีเอาไปเลย สี่พัน พลังป้องกัน สามพันห้าร้อย นะครับ เงื่อนไขในการอัญเชิญเขาขอ Tuner สองตัวกับ monster Synchro มังกรธาตุมืด ที่ไม่ใช่ Tuner เพียง หนึ่ง ตัวเท่านั้นนะครับผม การอัญเชิญเนี่ยสามารถทำได้ สอง แบบ อย่างแรกก็คือ ถ้าเกิดคุณใช้ Crimson Resonator กับ Red Rising เนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องเอามาอีก สอง ใช่ไหมครับ มันจะเป็นแบบตัว Synchro หก ดาว Crimson สอง ดาว ขาด Tuner อีก สอง ตัว ก็ต้องเป็น Tuner สอง ดาวกับ สอง ดาว หรือจะเป็น หนึ่ง ดาว สาม ดาว ไม่ต้องห่วง ไม่เป็นไรนะ ขอแค่รวมดาวกัน สอง ตัวเนี่ย บวกกับตัวเวลแปดให้ได้ สิบสอง อ่า ไม่งงนะ ไม่งง ไม่งง หรือคุณจะ life hack ไปเลย ด้วยการเอา Red Rising เนี่ย บวกกับ Resonator สาม ดาว สอง ตัว มันก็จะเป็น หก บวก หก ใช่ไหมครับ เรียกได้เหมือนกัน มาเลย Hot Red Dragon Archfiend King Calamity เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างใน Puzzle นะครับ เอฟเฟกของเขาเนี่ย ที่ช่วยให้เขาอะมาถึงอันดับที่ หนึ่ง ได้ มันก็คือเอฟเฟกในการ negate นะครับ ไม่ต้องดาวเลย เมื่อเราอัญเชิญ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity ได้ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้โดยการแบนการ์ดทั้งหมดบนสนามอีกฝั่งนะครับ การ์ดบนสนามอีกฝั่งทั้งหมดไม่สามารถ activate หรือเปิดใช้งานได้ ตัวที่เอ่อตัวที่หงายหน้าหรือแบบทำงานอยู่แล้วก็ไม่สามารถ trigger เอฟเฟกต์ของมันได้นะครับ และระหว่างที่ใช้เอฟเฟกต์เนี้ยอีกฝั่งไม่สามารถใช้การ์ดขัดได้นะครับ คุ้นๆไหมครับเอฟเฟกต์นี้จะเป็นอะไร มันจะเหมือนกับการป้องกัน ห้ามขัดขวางการอัญเชิญ monster ที่เป็นสัตว์เทวะสัตว์เทพอย่างมังกรฟ้าโอซิริสมังกรเทพรา แต่อันนี้ก็คือถ้าผมจะใช้เอฟเฟกต์แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ยุ่งนะครับผมแต่เรียกแล้วต้องอย่าลืมใช้เอฟเฟกต์นะไม่ใช่กดเพลินแล้วกดไม่ใช้นี่เป็นหมันเลยนะเอฟเฟกต์ในส่วนนี้แหละครับที่ทำให้เขามาอยู่อันดับที่หนึ่งได้ แต่ยังมีเอฟเฟกต์ต่อจากอีกต่อจากนี้อีก ถ้าการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝั่งเนี่ยจากการต่อสู้ได้นะครับ เราสามารถสร้างความเสียหายให้อีกฝั่งเนี่ยเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ตัวนั้นที่ถูกทำลายได้เลย และก็เอฟเฟกต์ส่วนที่ สาม ถ้าการ์ดใบนี้ในแบบที่เราเป็นเจ้าของอยู่อ่ะถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดฝ่ายตรงข้าม เราสามารถอัญเชิญ monster synchro มังกรธาตุมืดเลเวลแปดลงมาจากในสุสานเนี่ยได้แบบพิเศษนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเอ่อ Red Dragon Archfiend หรือว่าจะเป็นพวกมังกร synchro ธาตุมืดเลเวลแปดตัวอื่นๆเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มนะครับ อืม อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่อัญเชิญก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเออผมจะยกมันมีมันมีสาม puzzle รอรอคุณผู้ชมอยู่ แต่บนมือผมมี Red Resonator สองตัว ใน deck มี Creation Resonator สองตัว อ่ะผมขอโทษผมเผลอผมเผลอคว่ำไป ไม่เป็นไร อันนี้ synchro ก็จะเป็น แปด นะ เป็นตัวธรรมดา เราใช้เอฟเฟกของตัวนี้ได้ Crimson Resonator เนี่ยนะครับ คุณผู้ชมมีทางเลือก สอง แบบนะ ว่าจะ Life Hack แบบไหน ถ้าสมมุติจะเอา สาม กับ สาม เพราะมันต้อง tuner สองตัวไงใช่ไหม หรือว่าคุณจะเอา หนึ่ง กับเท่าไหร่เดีย หนึ่งกับอะไรหนึ่ง หนึ่งกับไม่ได้ดิหนึ่งมันก็ต้องเป็นหนึ่งกับห้าหรือไม่ก็สองกับสี่เอาง่ายๆรวมตัว tuner ให้เป็น หก ก็ได้ แล้วก็ค่อยรวมกับ Red Rising ตอนนี้มันจะเป็นสามบวกสาม รวมกับ หก เป็น สิบสอง แล้วก็เรียก Hot Red Dragon King โอ้ขอโทษโอ้ยชื่อยาวมาก Hot Red Dragon Archfiend King Calamity ได้ หรือว่าคุณจะใช้เอฟเฟกต์ทั่วไปของ Crimson Resonator เลย นะ เอาตัว Red ละกันบนมือ สอง ตัว ลงสนาม ลงสนาม ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ขอข้ามเลย แล้วก็อัญเชิญ step ที่ สอง ก่อน เออ step ที่ สอง แล้วก็อัญเชิญ step ที่ สาม นะครับ เป็น tuner สองกับสองเป็น สี่ รวมกับ แปด เป็น สิบสอง แล้วก็เรียกเอ่อตัว King Calamity ได้ เรียกย่อเลยแล้วกัน ผมจะยกตัวอย่างแค่เอฟเฟกต์ในส่วนนี้เท่านั้นนะ บนสนามอีกฝั่งเนี่ยเป็น Archetype Trap Tricks นะครับผมเป็นพวก Trap Hole ต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย ปัญหาของมันก็จะมีเจ้าตัวเนี้ย Trap Tricks Attract คือการใช้งานของพวก Trap Hole ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ และเราสามารถใช้ Trap Hole จากบนมือได้ แบบที่เป็น normal trap นะกับดักธรรมดา เจ้า Rafflesia เนี่ยจะทำให้ตัว Trap Trick ไม่ถูกทำลายนะครับ ตัวอื่นนะ นอกจากตัว Rafflesia Rafflesia ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกของการ์ด ถ้าเกิดผมทำแบบนี้ ผมจะขอยกตัวอย่างชุบชีวิตเจ้าตัว Hyper Ancient Shark Megalodon ด้วยเอฟเฟกของ Monster Reborn ถ้าเกิดผมทำแบบนี้อีกฝั่งสามารถใช้งานเอฟเฟกเจ้าเนี่ย Trap Trick Attract อะเพื่อใช้ตัว Bottomless Trap Hole จากบนมือได้นะ แบบนี้อ๋อแล้วก็ใช้เลยแล้วก็ remove ออกไปเลยเอฟเฟกต์นี้ก็คือเมื่อ Trap Hole ทำงานก็ขโมยไป เอาไอ้ใช่ มันก็ chain กันไปมั่วนะ บอทมันก็รีมูฟออกไป เอาใหม่ ต่อให้ผมไอเนี้ย Heavy Storm ทำลายมันทิ้งไปให้หมดเลย แล้วผมชุบตัวเดิม แน่นอนว่าก็จะถูกใช้ Bottomless Trap Hole และไอ้เจ้านี่ก็จะขโมยไปไอ้เจ้านี่ แบบนี้ แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ คุณไม่ต้องมาคอยกังวล โอ้เอฟเฟกต์อีกฝั่งมันเยอะเหลือเกิน เวทกับดักมันจะหมอบอะไรเยอะไปไหนวะเนี่ย ผมไม่ต้อง Heavy Storm ครับผม ผมอัญเชิญ Calamity นิ่มๆเลยตูมก็ให้ใช้เอฟเฟกต์ด้วย เรียบร้อย เขาทำอะไรไม่ได้นะเขาเขาเขาไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นชุบชีวิตก็ได้ เอาตัวนี้แล้วกัน ก็ขึ้นมา เนี่ยเขาเขาไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะ ในการเนี่ยใช้ Trap Hole เนี่ย เนื่องจากว่าเอฟเฟกต์มันเป็นการ activate นะ you can activate เขาห้าม activate แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมีจุดบอดอยู่ครับ อันดับที่หนึ่งของเราก็ยังคงมีจุดอ่อนนะ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity เขาป้องกันการ activate เขาไม่ได้ป้องกันเอฟเฟกที่เป็น passive นะครับผม อ่า เป็นยังไง ขอ Heavy Storm ไปแล้วกันจะได้เคลียร์สนามหน่อย คือเจ้าตัว Rafflesia น่ะ มันไม่ได้trigger เอฟเฟกของมันเอง แต่ว่ามันเป็น passive ของมันเลยว่าตัว Trap Trick ตัวอื่นนอกจากใบนี้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดกับการต่อสู้ นั่นหมายความว่าต่อให้ผมโจมตีด้วยตัว สี่พัน เนี่ย ไปพวก Trap Trick ตัวไหนก็ได้เนี่ย มันจะไม่ถูกทำลายครับ ถึงแม้ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์ King Calamity เพื่อแบนการ์ดเอฟเฟกต์การ์ดบนสนามอีกฝั่งแล้ว เขาแบนการ activate เขาไม่ได้แบนเอฟเฟกต์ที่เป็น passive แต่ผมตีตัวนี้ไป เห็นไหม มันดูเหมือน activate นะครับ แต่ไม่ได้ activate มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็น passive อยู่แล้ว ตีไปอีกทีก็ได้ ก็ไม่ถูกทำลายเหมือนกัน มันไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์เลยครับ มันไม่ได้มีการถอดตัวประกอบอะไรทั้งนั้นเลย เผื่อไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่ง ผมจะยกตัวอย่าง puzzle ที่เป็นจุดบอดของตัวอันดับที่หนึ่งของเราเลย นี่นะครับผมมีจินโซหรือไซโคช็อกเกอร์อีกฝั่งมี Mirror Force ผมมีดัสทอร์นาโดตอนนี้ผมคลิกนะ แต่ว่าผมใช้งานไม่ได้ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวไซโคช็อกเกอร์มันแบนกับดักบนสนาม เรา activate มันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดผมใช้ Fissure เนี่ย ออกไปซะ ผมใช้กับดักใบนี้ได้ครับ ในการทำลายนะ แต่ว่าเอฟเฟกของจินโซมันจะเป็นแนว passive เหมือนกัน ทุกคนน่าจะรู้จักไง ผมก็เลยยกตัวอย่างตัวนี้ ต่อให้ผมเรียกเจ้าตัวนี้มา ผมก็ขอใช้เอฟเฟกในการแบนการ activate การ์ดของอีกฝั่ง ผมก็ยังใช้กับดักใบนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็นการมันเป็น passive มันห้ามไม่ได้ ถ้าผมโจมตีไปอีกฝั่งก็เปิด Mirror Force ไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าจินโซห้ามไว้เอาลืมลืมลืม โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ขอใช้เอฟเฟกต์แบนมันทุกใบ จะคว่ำจะหงายก็ไม่สน อ่ะ เอาจินโซออกไปหน่อย พอจินโซออกไปแล้วผมสามารถใช้การ์ดกับดักของผมได้ เห็นไหม เพราะว่าจินโซออกไปแล้วตัว passive หายไปแล้ว อีกฝั่งก็ต้องใช้ Mirror Force ได้ดิ แต่ไม่ได้ เพราะว่า Mirror Force การใช้งานมันเป็น Activate และผมแบนการ Activate ไปหมดแล้ว ฝั่งใช้ไม่ได้ เป็นต้นนะ เออ นี่ก็คือจุดบอดอันนึงนะที่ผมพบมาจากการใช้ Hot Red Dragon Archfiend King Calamity แต่ว่าจุดบอดเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำให้ตำแหน่งที่หนึ่งอ่ะมันพลาดไป เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยมีครับ พวกไอเอฟเฟกแนว Passive มันจะเป็นเอฟเฟกแนว Activate ซะส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดเลยก็ได้นะ ผมให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และการที่เรามีตัวพันตี สี่พัน บนสนามเนี่ย ก็ถือว่าเอาเรื่องนะ แล้วก็ถ้าออกจากสนามเราด้วยเอฟเฟกต์ของการอีกฝั่งในถูกทำลายเนี่ย แล้วก็อัญเชิญตัวที่ใช้ synchro เนี่ยกลับมาได้นะครับนะสุดท้ายนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า ถ้าเกิดว่าตัว King Calamity ถูกทำลายเนี่ย แล้วอัญเชิญ Monster Synchro มังกรเลเวลไม่เกิน แปดในสุสานได้อะเรามีตัวเลือกอะไรบ้างเราแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณใช้ Red Rising คุณก็สามารถเรียก Red Rising ได้ คุณก็สามารถเรียกตัวอื่นๆได้เหมือนกัน ถ้ามีในสุสานนะ ได้แก่ Hot Red Dragon Archfiend Red Dragon Archfiend Scarlight Red Dragon Archfiend หรือจะไม่เอาพวกกลุ่ม Red Demon นะกลุ่ม Red Dragon Archfiend ช่างมันไปตัวอื่นบ้างไหม ก็มีครับ Void Ogre Dragon ก็มีโอกาสได้ใช้นะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นจน Energy หมดการ์ดบนมือไม่มี ก็ใช้เอฟเฟกต์ส่วนนี้ได้เหมือนกัน ต่อไปตัวใช้ต่อ combo ดีๆ Chaos Ruler the Chaotic Magical Dragon นะครับ มันเป็นการแบบจั่วเปิดไพ่ห้าใบเอาขึ้นมือ อ่ะ ก็ต่อ combo ได้ Ancient Pixie Dragon ผมก็บางคนเขาก็มีไว้ใน Extra Deck หรือว่าตัวตัวเอ่อ Side Deck นะ Deck สำรอง แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเออเอาไปใช้ทำในส่วนไหน Blackwing Dragon ก็ใช้ได้ครับผมเอามาใช้ได้ Borreload Savage Dragon ก็เรียกได้ แต่ว่าจะเรียกทำไม เพราะว่าเขาต้องพึ่งตัวลิงก์ในสุสานนะครับ ตัวนี้ดีเหมือนกัน Beelze of the Diabolic Dragons ตัวนี้น่าจะน่าจะได้ใช้เอฟเฟกต์ได้ค่อนข้างง่ายนะ ได้เยอะ แล้วก็สามารถเอาไปใส่ใน deck ของ Crimson Resonator เนี่ยได้เหมือนกันนะเขาเรียกไม่ยาก ต่อให้ไม่ต้องเป็นพวกเลเวลแปดล่ะ Moon Dragon Killa ก็เรียกได้ครับ แต่จะจะจะเรียกทำไมอะเนาะ Dark End Dragon ก็โอเคก็ได้ใช้เอฟเฟกต์อยู่นะ แต่ว่ามันจะดูแบบอืดๆ ดูช้าดูเก่าไปหน่อยนะ หรือจะเป็น Samsara Dragon of Rebirth อันนี้ก็เราสามารถเรียกได้นะ เห็นเขาเป็น Synchro Level แปดเนี่ย แต่ว่าถ้าจับคู่ดีๆนะเอา สี่ ดาวบวกหนึ่งดาวอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน แต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้อย่าง Supreme King Dragon Clear Wing เนี่ยเขาใช้ Tuner หนึ่งตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner ที่เป็น monster Pendulum ธาตุมืด ปัญหาก็คือเราอาจจะต้องพึ่งแบบถ้าใช้ combo ที่ผมได้ยกตัวอย่างไป คุณผู้ชมพอจะนึกได้ไหมว่ามันจะมีตัวไหนที่เป็น monster Pendulum ธาตุมืดที่ไม่ใช่ Tuner ที่ผมเอามาใส่ มันก็มีครับผม นั่นก็คือ Abyss Actor Curtain Raiser นั่นเอง การ์ดใบนี้เป็น monster Pendulum นะธาตุมืดเลเวลสี่ แต่ว่ามันแปลว่าตัวที่ผมต้องการเพิ่มก็คือจะเอาตัวไหนอะที่เป็น Tuner หนึ่งตัวมาบวกให้เป็นเลเวลแปด มันก็ต้องเป็น Tuner เลเวลสี่ถูกไหม แล้วเราก็อาจจะต้องหา Tuner เลเวลสี่ที่มันอัญเชิญแบบง่ายๆเชิญแบบพิเศษหรือเข้ากับ combo มาอีกตัวนะ ถ้าจะเรียก Supreme King Dragon Clear Wing นะครับผม ก็เอฟเฟกต์เขาก็ดีเหมือนกัน แต่มันยากอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะปรับใช้นะ และนี่ก็คือจุดจบของ playlist นี้นะครับผม สิบ อันดับ Red Dragon Archfiend ที่แข็งแกร่งที่สุดในความคิดเห็นของผมช่อง Bright D Nanonioh นะครับผมแต่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ อ่า ถ้าอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe และถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ